อุ๊ย ช่างตัดผมครับ เอาหวีอะครับหวีอะครับ ช่างตัดผมหวีนะครับ
แปรงไอ้บ้า ไอ้มันแปรงอะไร
<laughs>
แปรงขัดผ้า
นี่ครับหวีอันนี้ครับ คุณไปเอาอะไรหวีพ่อคุณนะครับ
แต่ไม่บ้าเจ็บจริงๆนะ
นี่นี่นี่ช่างตัดผมครับ ปั๊บบาร์เบอร์ครับปั๊บบาร์เบอร์โอเคป่ะ <laughs> อะไรนะครับ อ๋อมันจะมีขน ผมเหรอครับร่วงลงมาครับ
คุณไม่ต้องดีดก็ได้คุณไม่ต้องดีดหัว
ปั๊บบาร์เบอร์ <laughs>
ไม่ต้องดีดหัวผม
โอ
ช่างนี่โอ้โห
้ นี่ครับ ช่างทำผมอะครับ อ๋อโอ้ยตายแล้วป๊าป๊า
ทำไมมันหวีเรียบอย่างเงี้ย
<laughs>
เหมือนหวีอะไรไม่รู้ ดูขนเยอะจังหวีที
นี่ครับ โอ้ ย
โอ้มีสาบด้วย
โอ้ยหวีผมนะครับ
เล่น ไม่ทำอารมณ์แรงนะ
โอ้ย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 เนี่ยครับใจเย็นๆครับ
ดราม่า เดี๋ยวดราม่า
ลูกค้าครับลูกค้าครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกมาสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรมิแปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น